สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้สั้นๆนะครับ สัก2 นาทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ใส่ปุ๋ยอ้อยต่อนะครับ ตอนนี้มาเวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับ 7 โมงกว่าๆนะครับ จะมาถ่ายให้ดูแปลงอ้อย3 เดือนกว่าของผมนะครับ3 เดือนกว่า จริงๆแล้วผมนับวันผิดจริงๆอ่ะตอนนี้มันประมาณ3 เดือนครึ่ง แต่คลิปที่แล้วผมบอกว่า3 เดือนครึ่งใช่ไหมจริงๆยังไม่ถึงคลิปเนี้ยประมาณ3 เดือนครึ่งเพราะว่าผมปลูกเนี่ยเริ่มปลูก12 สิงหานะครับ เรามาดูการเจริญเติบโตนะครับ before after หลังจากที่ผม ฉีดสาร 4T ไปนะฮะ สาร 4T ก็คือสารช่วยเร่งการเจริญเติบโตนะเป็นสารอินทรีย์นะครับเป็นอินทรีย์ไม่ใช่เคมี ก็คือ เป็นสารช่วยเร่งการเติบโต ของพืชแล้วก็เป็นในตัวมันก็มีสารมีธาตุอาหารเยอะนะครับ แล้วก็ทำให้ ต้นพืชนะครับดูดซึมแร่ธาตุดูดซึมธาตุอาหาร นะครับ จากผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ แล้วผมจะมาถ่ายดู before after นะครับนี่ อ้อยผมเป็นไงฮะ ตอนนี้ เลยฮะตอนนี้ท่วมหัวหมดแล้วยังไม่ท่วมก็มีนะยังไม่ท่วมก็มีถึงปลายจมูกแค่ปลายจมูกก็มีแต่ส่วนใหญ่จะท่วมหัว ส่วนใหญ่จะท่วมหัวครับ แต่คราวนี้มันดูลักษณะของ ตัว ของต้นอ้อยนะครับ ว่ามัน เปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนผมว่ามันเขียวขึ้นนะผมว่ามันเขียวขึ้นจากตอนที่ผมยังไม่ฉีดผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะ ก็ลองไป ซื้อมาใช้ดูได้นะครับคือผมใช้ฉีดข้าวแล้วข้าวมันปีนี้มันได้ผลผลิตเยอะ ได้ผลผลิตเยอะกว่าเดิมแม่ยายบอกปีนี้ได้เยอะกว่าทุกปี ก็คือมันใช้ได้นะสำหรับข้าวแต่สำหรับอ้อยเนี่ยก็เลยเอามาทดลองนะครับ ก็รีบรีบถ่ายรีบพูดนะเดี๋ยวไปทำงานต่อ นะฮะ ไม่ได้ลงรายละเอียด detail ลักษณะกายภาพอะไรมากนะฮะก็ถ่ายตามที่เห็นนะครับ ย่างป้องขึ้นมาแล้วนะครับ <coughs> ย่างป้องโอ้ตัวนี้กี่ป้องแล้ว กอนี้กี่ป้องแล้ว นับดูดิ1 2 3 3ป้องแล้วครับนี่มาแล้ว3ป้อง3ป้องแล้ว3ป้องแล้วก็อวบๆนะครับนี่คือ ขนาดของมือผมนะครับนี่คือขนาดของ ลำอ้อยนะฮะณต้นนี้นะ ส่วนต้นนี้นี่ส่วนต้นนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับนี่อ้อยอายุ3 เดือนกว่าๆนะครับ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์ฮะค่อนข้างสมบูรณ์ก็ดีใจครับเห็นพืชเจริญเติบโต ตอนนี้ของผมอยู่ในระยะย่างป้องนะครับอ้อยผม เนี่ยความสวยงามนะครับ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ไม่รู้เมมจะเต็มอีกหรือเปล่าเนี่ยโทรศัพท์ผมมัน error ถ้าเมมเต็มขออภัยนะฮะ นี่ครับ นี่ เนี่ยสภาพภายใน แปลงอ้อยนะครับมีการไถพรวนไปแล้วนะครับไถพรวนดินไปแล้วรอบนึง นะครับนี่ ผมใส่ปุ๋ยที่โคนนะฮะ ก็รากก็เขาก็จะขึ้นมากินปุ๋ย นะครับเดี๋ยวระบบน้ำนะระบบน้ำเดี๋ยว รอว่างกว่านี้ก่อน <laughs> รอว่างกว่านี้ก่อนนะเดี๋ยวจะทำนะครับ ลองว่างก่อน อาจจะเบื้องต้นอาจจะสูบน้ำใส่มาในร่องก่อนนะครับมีบาดาลอยู่อาจจะสูบน้ำใส่มาในร่องแต่ว่า ระบบน้ำหยดทำแน่นอนฮะแต่ว่ายังไม่ทำ <laughs> ยังไม่มีเวลา เดี๋ยวอีกสักหน่อยก่อน อีกสักหน่อยก่อนเพราะถ้าทำน้ำหยดผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าผมใช้ระบบแบบไหนนะครับมันดียังไงนะก็เป็นน้ำหยดที่เขาทำกันทั่วไปฮะผมก็หาดูตาม YouTube แล้วก็ ทำตามเขา คนที่เขาเคยมีประสบการณ์ที่ทำมาก่อนนะครับ น้ำหยดดียังไงก็คือ ไม่ต้องลงทุนใช้แท้งอะไรสูงมากมาย นะครับปลายสายอยู่ไหนน้ำไปถึงนั่นนะครับเพราะมันใช้หยดมันไม่ต้องใช้แรงดันนะครับ ตรงไหนต่ำกว่าน้ำมันไหลไปที่นั่นอยู่แล้ว เราไม่ต้องใช้ปั๊มใช้อะไร ปล่อยมาเลยนะครับ นี่ครับ ถ่ายดูบรรยากาศอยู่ในระยะย่างปล้องนะครับ เดี๋ยวไปหาบรรยากาศ ดีๆงามๆเดี๋ยวนี้นี่อ่ะ นี่นะครับ ใบมันบังหมดเลย เป็นไงครับ บรรยากาศในแปลงอ้อยของผม ก็มันเจริญเติบโตขึ้นนะครับหลังจากการใช้สารตัวนี้ โปรทีนะครับ เป็นสารอินทรีย์นะครับ การเจริญเติบโตค่อนข้างโอเคเลย นะครับเป็นไงครับนี่ฮะ สวยมาก อ้อยเจริญเติบโตดีมากนะครับ เขียวอวบสูงยาวขึ้น สดชื่นขึ้นนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปถัดไป สวัสดีครับ